สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมี่เอาสาย Civic มาให้ดูนะคะคันนี้บอกเลยสวยมากนะพี่นะคะ ทั้งแม็กทั้งตัวรถนะคะ บอกเลยสภาพดีมาก นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเป็นตัว Civic คันนี้นะคะพี่สามารถ inbox เข้ามาหามี่ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม นะคะ บอกเลยว่าโปรปีใหม่เดือนนี้เด็ดๆทั้งนั้นเลย นะคะเริ่มมาต้นเดือนนะคะ ใครที่อยากได้รถนะพี่ inbox เข้ามาหามี่ได้เลยนะคะ ก่อนจะพาไปชมภายในนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ถ้ากดกันแล้วไปเดี๋ยวมี่พาไปดูออปชั่นภายในของตัวรถคันนี้กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีเอาตัว Civic เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล มาให้ดูนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมเลขไมล์หลักหมื่นนะคะพี่ แล้วคันนี้นะคะ ตัวรถนะคะได้มาเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะออกรถคันนี้นะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างฝั่งนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สาย Civic ห้ามพลาดเลยคันนี้นะคะ บอกเลยสวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกให้ครบๆแบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้มีไฟตัดหมอกให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถนะคะ ปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าตัวรถนะคะของมี่จะมีปรับสภาพทั้งหมดสองรอบนะคะ รอบแรกจะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ รอบที่สองจะเป็นรถก่อนปล่อยส่งต่อให้พี่ๆนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในตัวล้อดีกว่านะคะสำหรับตัวล้อคันนี้เดี๋ยวมาดูปียางพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้มาเป็นตัวปียาง สองพันยี่สิบสาม นะคะพี่ตัวล้อแม็กให้ดูได้เลยนะคะไม่มีกินเนินไม่มีอะไรตะเข็บกับเนินทั้งนั้น นะคะต่อมาสำหรับตัวโช้คนะคะได้มาเป็นตัวโช้คเดิมๆแบบนี้เลยนะคะตัวโช้คไม่เคยถอดเปลี่ยนไม่เคยทำอะไรใดๆมาทั้งสิ้นนะคะสำหรับตัวกระจกรถนะคะได้มาเป็นตัวของ Honda นะคะ ไฟเลี้ยวมีให้ในตัวเรียบร้อยนะคะมีกล้องมีอะไรให้มองครบเลย นะคะที่จับนะคะจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เปิดรถกดตรงนี้ได้เลยนะพี่นะ นะคะต่อมานะคะสำหรับตัวน็อตนะคะไม่มีการขันไม่มีการไขทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างเลย นะคะแผ่นเพจมีเห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะบอกเลยว่ารองรับสรีระได้ดีมากๆนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะได้มาเป็นเบาะหนังแบบนี้เลย นะคะบอกเลยว่าภายในคันนี้นะคะสวยมากนะพี่นะ ตัวเบาะไม่มีรอยย่นนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะมีลำโพงให้เรียบร้อยนะ นะคะมีที่วางแก้วให้นะคะตัวล็อกเปิดปิดมีให้ตรงนี้นะคะกระจกมีให้แล้ว นะคะได้มาแบบนี้เลยตัดด้วยสีบอลแบบนี้นะคะ มาดูที่ด้านหลังรถกันเลยดีกว่า ขออนุญาตขึ้นไปนั่งให้พี่ๆดูนะคะ มีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บอกเลยว่าตัวเบาะนั่งสบายมาก นะคะ ตัวเบาะนั่งได้สะสะสบาย ขออภัยค่ะ สบายมากๆนะคะพี่ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ มีให้เรียบร้อยนะคะ พี่ตัวเบาะนุ่มมากๆนะคะสำหรับตัวเบาะนุ่มมากๆเลย ที่รองแขนมีให้เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวที่รองแขนตัวนี้นะคะพี่ มีช่องใส่แก้วให้สองช่องเรียบร้อยนะคะสำหรับด้านข้างก็มีนะคะ ไว้ใส่ขวดน้ำใส่เอกสารอะไรต่างๆ นานาได้หมดเลย นะคะ ได้หมดเลยประมาณนี้นะคะสำหรับด้านหลังนะ ต่อมานะคะมาดูด้านท้ายรถกันบ้างดีกว่า นะคะสำหรับด้านท้ายรถนะคะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดเรียบร้อยนะคะสองจุด นะคะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดสองจุดเรียบร้อยนะคะโลโก้ Civic โลโก้ Honda มีให้นะคะป้ายทะเบียนมีให้เรียบร้อยนะคะกรุงเทพมหานครนะนะคะสำหรับด้านหลังเซ็นเซอร์สองจุดมีฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะพี่แล้วก็มีกล้องถอยให้เรียบร้อยเลย นะคะมีกล้องถอยให้เรียบร้อยเลย นะสำหรับตัวฝากระโปรงนะคะเดิมๆเลยนะพี่นะไม่มีการเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับด้านหลังนะคะกว้างพอสมควรเลย นะมี่ถือว่ากว้างเลยนะ นะคะสำหรับคันนี้นะคะได้มาเป็นตัวยางอะไหล่นะคะพี่ ได้มาเป็นตัวยางอะไหล่แบบนี้เลยนะคะแม่แรงมีให้ครบเลย นะคะอุปกรณ์อะไหล่ทุกอย่างต่างๆนานามีให้ครบแบบนี้เลย นะคะสำหรับตัวซีลทำมะพร้าวสีเปลือกไข่ก็มีให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบ Civic อะพี่หนูไม่ได้มีให้เลือกแค่สีบรอนซ์นะหนูมี Civic เอฟ ซี เอฟ อี นะคะไม่มี Civic เอฟ อี กับ เอฟ ซี ให้เลือก นะคะสีเทาสีดำ สีขาวมี่ก็มีให้นะคะแต่บอกเลยสีขาวสวยมากใครที่อยากได้ทักมาได้เลยนะคะทักมาได้เลยนะ นะคะสำหรับตัวรถนะพี่นะให้ดูได้เลยนะคะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยอะไรเลยนะคะสภาพตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมีให้ดูสำหรับตัวเครื่องดีกว่า นะคะเดี๋ยวเรามาที่ตัวน็อตกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปตัวเครื่องกัน นะคะสำหรับตัวน็อตนะคะไม่มีการขันไม่มีการไขทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างเลย นะคะทั้งสองตัวเลยนะคะสำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับนะคะได้เป็นตัวพับปรับไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นะคะตัวเบาะฝั่งคนขับนะคะได้เป็นพับปรับไฟฟ้านะ นะคะเดี๋ยวมี่ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่งนะคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะสำหรับตัวรถสวยมากๆนี่ Civic กำลังมานะคะเป็นตัว Honda กำลังมาเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะติดต่อมาหามี่ได้เลยนะคะศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สามนะคะ Civic หนูมีให้เลือกเยอะพี่ นะคะ อยากได้คันไหนติดต่อมาได้เลย นะคะ อันนี้ลูกค้ากำลังทดลองขับนะคะ เป็นตัว Civic สีขาวนะ นะคะ ต่อมานะคะสำหรับตัวน็อตนะคะ ไม่มีการขันไม่มีการไขทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างเลย นะคะ เม็ดอาร์ข้างถังมีเห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้มีสตาร์ทตัวเครื่องอยู่นะคะ ตัวเครื่องไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ นะคะ ตัวเครื่องไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะพี่นะ นะคะ แบตไม่ดีนะคะ แบตไม่ดี มีเปลี่ยนให้ ฟิล์มไม่ดี มีเปลี่ยนให้ ยางไม่ดี ยางเสื่อมสภาพ มีเปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็ ช่วงล่างตั้งศูนย์ถ่ายของเหลวมีทำให้เลย นะคะทำให้ที่ไทยพัฒน์เลยนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับยางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์นะคะ มียางของมิชลิน บี เอฟ นะคะ พี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดนะคะที่แบบว่า อ่า มีรถอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากเปลี่ยนยางหรืออยากเปลี่ยนอะไรสามารถเข้ามาเปลี่ยนได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะ มีให้ครบจบในที่เดียวเลย นะคะสำหรับตัวเครื่องนะคะอันนี้ทำงานอยู่นะพี่นะ ให้ดูได้เลยนะคะ ตัวเครื่องหมุนติ้วติ้วติ้วเลย ไม่มีควันไม่มีอะไรเลยนะคะ น้ำมันเครื่องไม่ดีมีเปลี่ยนให้นะคะ ช่วงล่างตั้งศูนย์ถ่ายของเหลวทุกอย่างทำให้หมดเลย นะคะ เดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในของตัว Civic คันนี้กันดีกว่า กระจกออโต้นะคะได้มาสองบาน นะคะกระจกออโต้สองบานนะคะ อีกสามบาน เอ้ยขออภัยค่ะ กระจกออโต้สองบานอีกสองบานเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็ ตัวปุ่มล็อกเปิดปิดนะคะ ใช้ได้ปกตินะคะ ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ กระจกนะคะได้เป็นพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ เปิดฝาท้ายกดตรงนี้ได้เลยนะคะ เปิดฝาท้ายกดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมี่ให้ดูขออนุญาตนะคะ ตัวคันเร่งนะคะ สามารถถ้าสมมุติว่าพี่ๆมองไม่เห็นพี่ๆสามารถมาได้เลยนะที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะ แต่เมื่อกี้ที่ให้ดูนะคะ เพราะว่าจะให้ดูว่าตัวรถนะคะ ตัวเบรกกับคันเร่งไม่มีสนิมนะคะ ถ้ามีสนิมก็คือแปลว่ารถโดนชนหนัก เอ้ยขออภัยค่ะ รถจมน้ำมาแน่นอน นะถ้ามีสนิมแปลว่ารถโดนจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ ได้มาเป็นตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนะคะ พี่ๆจะได้เห็นภาพชัดมากขึ้น นะคะสำหรับตัวรถนะคะได้สำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ ได้มาเป็นตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเป็นที่เรียบร้อย นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม โลเท่านั้นนะคะ และมี่จะบอกว่ามี่อ่ะเป็นเซลล์นะคะ ไม่ใช่นายหน้าหนูขายราคาตามจริงเลยของตัวรถนะคะ เป็นตัว Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัวรถนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาอยู่ เอ่อ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้มี่ให้ดูเลขไมล์จริงเลย นะคะ มี่ให้ดูเลขไมล์จริงเลย เพราะว่าก็จะมีพี่ๆนะคะ ขับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะว่ามี่มีทั้งหมด สาม สาขานะคะ เปิดมา ยี่สิบห้า ปี จะเข้าย่าง ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ได้มาเป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดเลย ฟังก์ชันครบมากๆนะคะ อ่ะให้ดูกล้องถอยก่อนนะคะ กล้องถอยได้มาชัดๆแบบนี้เลย นะคะ พี่ๆปรับตามสะดวกได้เลย นะคะ ปรับตามสะดวกได้เลย มองถนัดแบบไหนปรับแบบนั้นได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ได้มาเป็นออโต้เบรกโฮเรียบร้อยนะคะ เบรกมือไฟฟ้าเนาะ นะคะ ที่ใส่แก้วฝั่งนี้มีให้เรียบร้อยนะคะ ที่ใส่แก้วที่วางแก้วอะไรต่างๆนานา มีให้ครบหมดเลยนะคะ จบในคันเดียว นะคะ บอกเลยว่าตัวเบาะนั่งสบายมากๆนะคะ ให้ดูรอบตัวรถเลย นะคะ ให้ดูรอบตัวรถได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวกระจกนะคะ พี่ไม่มีร่องรอยนะคะ รอยลงยัน รอยขีดข่วน รอยอะไรไม่มีเลยนะคะ ไม่มีแน่นอน นะคะ หลังคานะคะ ไม่มีรอยลงยัน ไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ ตัวรถสะอาดมากๆนะพี่นะ กระจกอีกฝั่งนึงนะคะ ใช้ได้ปกติไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะคะ สำหรับตัวไฟนะคะ เปิดได้ปกติเลย นะคะ สำหรับตัวไฟเปิดได้ปกติทุกอันทุกบานนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเป็นตัว Civic คันนี้นะคะ ก็ inbox เข้ามาหามีได้เลยนะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถ add add ไลน์ได้ด้วยนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดนะคะที่อยู่ไกลนะคะ แต่ว่าอยากจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกเข้ามาเซ็นนะคะ สามารถเข้ามาได้เลย เอ่อ เดี๋ยวมี่มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ นะคะ เดี๋ยวมี่มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้อะไรถึงที่เลย นะคะ ขออนุญาตลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจะจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ถ้ากดกันแล้วมี่ขออนุญาตลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ กราบพี่ๆสวัสดีค่ะ